ก็สิมาอัปเดต แม่บี้กับแม่เหลืองที่ ผสมไว้ครับช่วงวันที่ยี่สิบหก ก็ทีนี้ก็สิผ่านไปรอบหนึ่งแล้วเบิ่งอาการว่า มีอาการเป็นสัดอีกบ่ หรือว่า สิติดบ่ ต้องมาเบิ่งครับมาเช็กเบิ่ง เบิ่งอาการแล้วก็เป็นตาติดอยู่ครับเพศ เพศก็หดนี่ครับเพศหดเพศเขาหด ย้อนแสงอยู่เด้อครับ นี่ครับเพศเบิ่งอาการเพศก็สิหดผิวก็สิเริ่ม ตึง ก็สิเป็นตาติดอยู่ครับ ก็สิผ่านรอบหนึ่ง มาเมื่อวานก็บ่มีอาการ ขึ้น บ่มีอาการเป็นสัด ก็น่าสิติด เราไปเบิ่งแม่บี้ว่า เป็นจั่งใด แม่บี้ก็นี่ครับเพศ มาเบิ่งเพศ เพศก็สิ นี่แหละครับก็สิหดประมาณนี้ถ้า ถ้างัวที่ว่า ผสมติด ที่ จากที่ว่าสังเกตเบิ่งงัวคอกของเจ้าของครับ ลมลมหนาวพี่น้อง ลมกำลังสิมาหนาวกำลังสิมา ลมหนาว แต่ว่า ช่วงสายสวยสวยจั่งซี้ แดดแรงครับ แต่ว่าแลงแลงมานี่มีฝนครับมีฝนตกอยู่ เมื่อคืนก็สิตกครับเมื่อคืนก็ บ่ได้ออกมาเบิ่ง ฝนก็สิตก นี่ครับข้าวกำลังสิ ซอดครับซอดหมดแล้ว รวงกำลังออกรวง ข้าวบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้องามบ่น้อ อันนี้ก็พอได้กินครับ ไคอยู่มีฝนช่วงนี้ นี่แหละครับบรรยากาศอยู่ นาครับอยู่นาคือเก่าหั้นล่ะ วันหยุดก็ออกมานาคือเก่าครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> ก็สิมาถ่ายอัปเดตสวนอัปเดตไร่ให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ ครับวันหยุดว่างว่างก็ค่อยได้ลง